กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม Mister K วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Rise of Eros นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาดู ในส่วนของการอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่งเขาได้มีการอัปเดตตู้กาชามาใหม่ครับ แล้วก็จะมี อะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ นี่ในกล่องจดหมายนะครับ เขาก็จะมีของรางวัลแจก เป็นการเหมือนชดเชยในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผม สามอย่างด้วยกัน ส่วนเพชรข้างบนนี่ ได้รับมาจากโค้ดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไปให้นะครับผม ประมาณสักท้ายๆคลิปนะครับ ก็รอชมกันได้นะครับ โค้ดใหม่รับเพชรไปฟรีๆนะครับ สองร้อย เพชรนะครับ มาเรามาดูส่วนอื่นกันต่อ ส่วนที่สองเลยที่เขาได้อัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับ คือส่วนของ Battle นะครับ กดเข้าไป แล้วก็มาตรงนี้ครับคำว่า Event ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ จะมีด่านขึ้นมาใหม่ครับ ที่ Chapter หนึ่ง แล้วก็ Chapter สอง เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูเลย ผมก็ได้เล่นมาผ่านหมดแล้วนะครับ ทั้ง Chapter หนึ่ง Chapter สอง มันจะได้ของรางวัลอะไรบ้างนะไปดูกัน นี่อย่างแรกเลยนะครับ ที่เขาจะได้คือเพชร อย่างที่สองก็คือตัวนี้ครับ ไอตัวเจ้าตัวสีชมพูชมพูนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันครับ แต่ เจ้าตัวเนี้ยเขาสามารถนำไปแลกของได้นะครับ ไปแลกอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะผมจะพาไปดู ปุ๊บ แล้วเข้ามาเข้ามาตรงที่คำว่า Event Reward เนี่ยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า แล้วก็มาคำที่คำว่า Store นะครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหม ถ้าสมมุติเราเก็บได้ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น เราสามารถแลกตั๋วกาชาหนึ่งใบได้เลยนะครับ แล้วตั๋วกาชาเนี้ยสีส้มเนี่ย ใช้สำหรับเปิดกาชาเฉพาะตู้พวกตู้กิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดเป็นตู้ธรรมดาตั๋วนี้จะเปิดไม่ได้นะ แล้วตั๋วนี้ค่อนข้างดีเลยเหมือนกันนะครับ ของรางวัลที่เรามาแลกได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่มีเงินครับ มีน้ำหอมนะครับ ที่ใครๆหลายคนชอบเลยนะครับ ส่วนข้างล่างนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่ายัง ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เพราะเพิ่งเล่นเหมือนกันครับ ส่วน quest ตรงนี้นะครับ ก็ แต้มที่จะมาที่เราได้มาเห็นไหมหกร้อยอีเวนต์อย่างเงี้ยนะครับ มันมาจากตัวนี้นะนี่ผมให้ดู chapter ที่สอง ปุ๊บมาจากที่เจ้าตัวสีฟ้าเนี่ยครับ ถ้าเราผ่านด่านเราก็จะเก็บสะสมมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ มันก็จะปลดล็อก quest ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านี่นะครับ ของรางวัล quest ถ้าเราทำได้ถึง ห้าหมื่น นะ ผมไม่มั่นใจน่าจะ ห้าหมื่น ผมลองเลื่อนดูแป๊บหนึ่งแน่ ห้าหมื่น ครับ ห้าหมื่น เราก็จะได้กาชาสิบใบเลยนะ แต่ก็ต้องเป็นแบบ น่าจะต้องสายเติมมันน่าจะถึงนะสายฟรีผมไม่แน่ใจนะ น่าจะไม่ถึงเหมือนกัน และระยะเวลาอีเวนต์นี้เขาก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือน เก้า นะครับ ถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ นะครับ สิบโมงเช้า ระยะเวลาอีเวนต์ ส่วน chapter ที่ สาม นะครับ ก็จะเปิดอีกภายใน หก วันนะครับ หก วันถึงจะเปิด แล้วก็ส่วนต่อไปมาดูกัน ไฮไลท์ ไฮไลท์ครับ นี่ summon นะครับ กดเข้ามาที่ summon แล้วก็มาดูนี่ครับ ตู้กาชาใหม่นะครับ มาสำหรับ สอง ตัวตัวนี้ ตัวแรกจะเป็นน้อง แต่ผมไปดูรายละเอียดก่อนแน่ครับ สายแท้งนะครับตัวนี้ โอ้ อีกตัวหนึ่งก็เป็นสาย support ครับ ในตัวนี้เนี่ยผมอยากได้มากเลยนะ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชานะครับ ลุ้นว่าจะได้น้องตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่าสาย support นี่ดีต่อทีมเรามากเลยนะ จะทำให้เราเล่นผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีตัว sup นี่ก็เล่นยากพอสมควรเลยนะ ผมยังเล่นติดอยู่หลายด่านเลยตอนนี้ มา ส่วนเพชรผมก็มีทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันว่าจะได้น้องสองคนนี้หรือเปล่าครับ ใครก็ได้ครับ คนใดคนหนึ่งสักหนึ่งตัว อ๋อ เดี๋ยวมีตู้กาชาอีกตู้หนึ่งผมยังไม่ได้บอกเพื่อนๆครับ เป็นตู้ relic ครับ ตู้อาวุธ อาวุธใหม่นะครับ นี่ นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ แต่อาวุธแต่ละชิ้นก็จะเหมาะกับตัวไม่เหมือนกันนะครับ ของแต่ละตัวเนี่ยครับ สองตัวเห็นไหมครับ อ่า มาครับ แต่เสียดายอย่างนึงครับ กาชาที่เขาแจกมาเนี่ย เห็นไหม สามารถกดได้แต่ตู้นี้นะครับ normal ตู้ธรรมดา แล้วตู้ธรรมดาเขาก็จะไม่ออกตัวละครที่มาใหม่เห็นไหม ไม่เหมือนรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วคูไซเดอร์นะครับ ยังมาออกตู้นี้นะ แต่รอบนี้ไม่ใช่แล้วครับ น้องสองตัวนี้นะครับ เนี่ย เขาจะอยู่กับตู้ของเขาอย่างเดียว อ๋อ ไปไหนนะ อันนี้ครับ อ่า ผิดอัน นี่เห็นไหมครับ ไวท์โรสนะครับ เห็นไหม เขาอยู่เขาตู้เขาตู้เดียว มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หกพันเจ็ดร้อย เพชรนี่จะได้น้องเขาสักคนหรือเปล่าครับ มา รับชมกันได้เลย จัดไปก่อนเลยครับ สิบ ใบแรก เพชร บึ๊บ โอ้ ขอให้ออกสีแดงเถอะ เพชรเนี่ยหายากเหลือเกิน แล้วผมก็ไม่ใช่สายเติมนะครับ สายฟรี ไป ลุ้นกัน สิบ ใบแรกจะออกหรือไม่ออก จะออกหรือไม่ออก โอ้ ไม่ออกครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังมีเพชรเหลืออยู่อีกเยอะ อ่า ได้ตัว เอส อาร์ มาหนึ่งตัว แล้วก็ได้ relic โอ้ เอส อาร์ สองตัวเลยครับ โอ้ เอามาอัพได้นะ ถือว่าดีอยู่ ดีอยู่ เอส อาร์ สามตัวเลยครับ โอ้โห โอเค เอาอาวุธ เอส อาร์ อีกหนึ่งอันครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไป เราจัดไปอีก สิบ ชุดกันเลย แต่น่าจะได้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าน่าจะ สามสิบ ตัวการันตีนะ แต่ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ สองคนนั้น อาจจะออกตัวอื่นก็ได้ แต่ขอเป็น support นะ ผมอยากได้ support มากเลย ไม่งั้นมันเล่นยากครับ ถ้าไม่มี support โอ้โห เกลืออีกแล้ว สุดๆจริงๆครับเกมนี้ นี่รอบนี้อ้อได้ เอส อาร์ มาครับ Relic เอส อาร์ มา โอ้ ไม่มีอะไรเลย รอบนี้ โอ้ Relic เอส อาร์ อีกหนึ่งชิ้นครับ โอเค เรามาดูรอบนี้กัน ถ้ารอบนี้ไม่ออกนี่ แปลกๆนะครับเนี่ย เกมนี้เนี่ย ต้องออกนะรอบนี้ รอบสุดท้ายแล้ว หมดแล้วนะครับ เพชรผม มา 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 ต้องแดงนะรอบนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ สามสิบ การันตีเหรอ เนี่ยผมเข้าใจผิดมาตลอดนะว่า สามสิบ การันตีนะเนี่ย โอ้ หรือว่าจะเป็นแต่ตู้ธรรมดานะครับ สามสิบ การันตี โอ้โห เอาแล้ว ไม่ได้สักตัวเลยทีนี้ อื้อหือ ทำไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่ ผมไปรับเพชรจากกล่องของขวัญก็ยังไม่ได้รับเหมือนกัน รวมแล้วพอไหมเนี่ย ได้อะไรพอบ้างไหมเนี่ย พันห้า พันห้าเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราหาเพชรยังไงดี ซัมมอน ปึ๊บ ปึ๊บ พันห้าไม่พอก็จัดไปทีละหนึ่งนะครับ เอ้า ไม่รู้ละการันตีที่เท่าไหร่อะ เปิดให้หมดเลยนะ พันห้าร้อยเพชร จะออกไหม จัดไปทีละหนึ่งนะครับ กดให้หมด เขาไม่มีเลทให้ผมบ้างเลยเหรอเนี่ย อือหือ ดูแล้วน่าจะยับครับรอบนี้ อือหือ ไม่มีน่าจะไม่มีเลทการันตีนะครับตู้นี้ ดูแล้ว ดูทรงแล้ว แย่มาก อือหือ โอ้ย สักตัวหนึ่งไม่ได้เหรอ เอส เอส อาร์ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว โอ้ ไม่ได้เลยครับ เจ็ดพัน เพชร ไม่มี เอส เอส อาร์ สักตัว อื้อหือ ไป ใบสุดท้าย เรียบร้อยครับ ไม่มี เอส เอส อาร์ สักตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่าเขามีเลทมีอะไรไหม ไม่มีเลทให้ผมเลยเหรอ บ้า โอ้โห โหดเหี้ยม โหดเหี้ยมจริงๆ อือหือ ไม่มีเลทออก เอช อาร์ เลย งั้นก็มาสุ่มตู้นี้กันต่อเลยแล้วกันครับ มาตู้ธรรมดาอีก แค้น แค้น แค้นตู้เมื่อกี้มาก แค้นตู้เมื่อกี้มากไม่ออกเลย มาตู้นี้ดูดิจะได้ไหม รอบแรกก็มาเกลือเลย ผมขอกดข้ามเลยแล้วกันครับ ได้ ได้รีลิก เอส อาร์ มาชิ้นเดียวนะ กดไปอีกสิบใบ อือหือ เกลือแล้วเกลือเล่า สรุปรวมๆแล้วเรากดไปทั้งหมด ห้าสิบ ใบนะ ห้าสิบ กว่าใบด้วยนะวันนี้ ไม่ได้เลยเลย ก็ ตามสภาพเลยครับ ก็ต้องไปดองเพชรกันต่อไปนะครับ อืม ผมยังแค้นตู้นี้จังนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ